Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else.
อามาค่ะ เออ มาเล่นน้อง veera วีใจหนึ่งนะคะ เออ แม่นางโคโรนาเทวีมหาราชนะคะ เออ ไม่ไปไหนเลยอีดอก บักทูบักไม่ไหวสามปีซ้อนแล้วค่ะ อ่ะ เทลโหลดเร็วๆค่ะ อีดอก เน็ตคนละครึ่งไม่ได้เด้อ เออ เร็วๆค่ะ อามาค่ะ เออ game เริ่มขึ้นแล้ว อ่ะ ในเมื่อมันมีเบสสองคน กระเทยก็ต้องเลือกไม่ได้อยู่แล้ว กระเทยก็คือต้องไปซับแน่ๆ อ่ะ เอาของซับมาแล้วเรียบร้อย อ่ะ เดินก่อนค่ะ เออ มากับชุดใหม่ล่าสุดของน้อง veera วีใจนะคะ ก็คือ Black Swan หนึ่ง เออ เป็นสายแบบ dark dark แบบเปรี้ยวๆแบบนางร้ายนางเลยอะไรแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอีคลิกซี่มันแย่งเป็นบทนางเอกไง เออ ก็เป็นแบบน้องเบลล่าเบลใจไป แต่ว่ากระเทยก็คือเป็นนางร้ายนะคะ เพราะว่าอะไร นางร้ายได้กินทุกคนในเรื่องค่ะ นางเอกก็ได้แค่พระเอกคนเดียว ว้าย ฮ่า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  ฮ่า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 รับบทเป็นกิ๊กสุวัจนีหนึ่งนะคะ มาค่ะ ต้องโคบให้กับอีนางไวโอนะคะปะวะ เออ ยิงเข้าไปลูก กิ้งยิงหน้าเข้าไปนะ เดี๋ยวแม่จะโคบให้ จะปล่อยหัว อุ้ย จะปล่อยหัวใจแบบฉ่ำ โอเคไหม เออ ยังไงคะ ยังไงคะ มวย มวย เออ เอามา เอามาแม่ให้หัวใจแล้ว เออ โคโรนามันต้องตาย มันต้องตาย เออ เพราะว่าวัคซีนยังมาไม่ถึงค่ะ ตายไปก่อนเลยอีแกรก เออ มั่นหรอ ยิงไป เออ game นี้ก็เธอก็จะอยู่ในหญ้านะคะ ดักยิ่งกว่านะคะ จาก เออ นางร้ายสู่โจรแล้วค่ะ อีดอกดักตามมุมตึก ดังตามมุมหญ้าต่างๆเนาะ โอ้ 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 มังกร น้องมังกร เออ มังกรระยะเหรอ มังกรตัวสุดท้ายของโลกเหรอ ว้าย เกี่ยวไม่โดนค่ะ อีมัน เออ อีเอ็นโซ เอ็นใจ อีดอกทอง เออ อืม มวยเก๋ เก๋มาก มวยนี่คือเลิศ บัวขาวปอปอมุกหนึ่งนะคะ เออ รับบทเป็นบัวขาวไม่ไหว แอบก่อนนะ แอบก่อนนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้กันแหละ เดี๋ยวอีแก๊กมันดึงนะ ระวังเด้อ นี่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 เหยื่อเรามาแล้ว หัวใจคนล้านปะวะ โอ้ย อย่าดึงฉันนะ ว้าย เมืองช่วยกูด้วยเออเออเอออีเทลมันมีวัคซีนเหรอ มันบินไปอเมริกาใช่ไหม มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เออ เห็นฉันไหม แม่นางโคโรนาเทวีมหารัตมาแล้ว ว้าย ใครโดนดึง เออ ต่อยมา เอามันกลับมา หัวใจคนล้าน ปัวะ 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 เออ ตายไปก่อน อุ้ย มวย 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 ถอยไปเลย เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนนะ ไปค่ะ กลิ้งไปค่ะ ไบโอ แจกแตงโมไปเลย แจกแตงโมแบบฉ่ำๆ เออ แตงโมอีก แตงโม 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 อุ้ย ไม่ได้นะคะ อ่ะ แอบก่อน นี่ นี่ยังไม่กลับ ล่องลอยเหรอ อีดอก ล่องลอยเหรอ ลอยหน้าลอยตาเหรอ ความมั่น อืม เดี๋ยวก่อนนะ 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 เมื่อกี้ไบโอ ฉันมันกิ้งไม่ได้เถอะมันอยู่ไกล ไม่นั้นหล่อนจบชีวิตเนี่ย ว้าปัว ว้าย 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 เทลขอโทษค่ะเอออีเทลนี้มันมีวัคซีนแน่ๆ กลับบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอเลยเนาะ อ่าได้สถานะล้างอีแก๊กอีใจมันแล้วนะคะมันดูดกระเทยไม่ได้แล้วหนึ่งเอออ่ะไม่เอารองเท้านี้ เพราะว่าเรามีวิ่งเร็วแล้วเปลี่ยนเป็นรองเท้าเออการสถานะไปเลย ว้ายมวยมวยตรงกลางอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเพิ่งบวกเด้อ อย่าเปรี้ยวเด้อเออ เออต่อยเก่งแล้วต่อยเก่งแล้วไม่เอาไม่ตามไม่ตามค่ะกูไม่ช่วยนะคะอ่ะกูกลับค่ะเออ อุ้ย ยังไงคะยังไงคะ ยังไงคะยังไงคะอยู่ในนี้หรือเปล่ากระเทยก็คือกลัวนะอย่าเพิ่งโอ้ เลียวมาเราฆ่าเอนโซไปได้แล้วค่ะ เออเก็บไปสองเลียวมาคือ double kill เอออีดอกมีมือเดียวแต่ก็เปรี้ยวได้นะคะอีดอกแทงไม่ไหว ระวังนะระวังนะระวังนะว้ายมังกรยังไงคะ อย่าตามแม่มาเด้อนี่ค่ะดักแล้วค่ะดักค่ะให้หัวใจโอ้ย เออให้หัวใจคนละแล้วเอาเลยเอาเลยเอาอีกว้ายกดล้างแล้วลด มั่นมั่นมั่นจะดูดไม่ได้นะคะเออกระเทยดูดได้คนเดียวค่ะให้กระเทยดูดคนเดียวเนอะเออ อ่ะทุกคนระวังนะระวังเด้อเดี๋ยวฉันจะดักตรงนี้ฉันว่าอีเทลหน้าเทามันต้องเดินมาแน่ ยังไงคะอ่า ไม่มีใครมานะคะกระเทยเดาผิดเดามั่วเดาอะไรนะคะงงไปหมด เออโอ้นี่ไงนี่ไงหน้าเทาหรอกว้ายฟิกเกอร์ติดว้ายเออเออ ว่าอีเทลมันมีวัคซีนมันบินไปอเมริกามาแน่ๆอีดอกมันไปฉีดไฟเบอร์มา อ่ะไม่ใช่ไฟเบอร์ด้วยไฟเซอร์ค่ะกระเทยมั่ว ยังไงคะ กูเนี่ย ไม่หนุกเลยเกมนี้อีดอกได้มาเป็นแบบว่าเออ roam อ่ะดูดีต้องมายืนดักอย่างเงี้ยเอาเอาอีแก๊กเดินมาให้กูหน่อยเดินมาให้กูหน่อย เดินมาอีกนิดนึงอย่าเดินเออเดินมาให้กูหน่อยไม่ อีดอกมันไม่เดินอ่ะมันไม่เดินออกมาทำยังไงอ่ะเออเลนกลางก็แบบว่าสู้กันไม่ไหวนะคะอีดอกลบกันยิ่งกว่าอะไรกันยิ่งกว่างงค่ะ อืมอืมกระเทยทำอะไรไม่ได้นะคะนอกจากรออย่างเดียวค่ะอุ้ย อีเทลมันอยู่ในหญ้าดีนะมันไม่ ulti มายิงแม่ก็คือ บงเลยนะคะอีดอกสลันตุนไปเลยนะคะ ยังไงคะว้าย อีเทลใช่ไหมมึงนี่ว้าวเอาแล้วทำไมไปให้หัวใจอีแกก้างงว้ายมันดูดแล้วเออดูดอะไรก่อนดูดทิปอีดอกไม่โดนใครเลยค่ะ อืมไม่โดนโอเอนซูมาแล้วหัวใจหนึ่งเออคนละหน้าคนละใจตายไปก่อนเออเอาอีกเอาอีก อืมโอ้ยไม่ถึงอ่ะหัวใจไม่ได้อ่ะ มึงมึงอีเทลนี้มันมีวัคซีนจริงๆอ่ะอีดอกกูทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ กูทำอะไรมันไม่ได้เออเออนี่แหละเอาอีนี่มันก่อนแล้วกันในเมื่ออีเทลมันไม่ได้ก็เอาอีนี่ก่อนเอาอีเมดของมันก่อนอีดาซี่ดาใจเนี่ยอีดอกใส่ชุดมังกรอะไรมาก่อนงง ยังไงคะยังไงคะแม่อยากฆ่าอีเทลมากตอนนี้คือแค้นคือคันไม้คันมือคันอะไรนี่นี่จุดจบของมึงจุดจบของมึงเออมึงขีดมึงฉีดไม่ครบโดสค่ะอีดอกเออตายไปเลยตายไปก่อนเอาอะไรอีกออกกระชากกูหรอกูมีนี่ค่ะหัวใจคนล้านปัวเออเอาสิเอาสิเออกระเทยไม่ฆ่าคนเดียวนะคะกระเทยลุมค่ะเออ ยังไงคะยังไงคะไปต่อหรือพอแค่นี้คะทุกคนบอกกระเทยด้วยกระเทยจะได้เข้าไป กระเทยเตรียมฟิกนะฟิกแล้วหนึ่งเออพอคลิปหมดนะคะอีดอกเสียฟิกฟรีค่ะกลับบ้าน อ่ะแม่มาแล้วทุกคนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเป็นอะไรกันไหมเออมีใครบาดเจ็บบาดใจอะไรว้ายว้ายอีเอมิลี่เอเมใจเหรอเออเออเออยังไงคะอีนี่มันจะมาล้วงแม่แล้วมันจะมาล้วงแม่แล้วมันจะมาล้วงมาหัวใจคนลั่น ปัวหนึ่งเออ มั่นอีดอกมีโซ่ก็ไม่ได้แปลว่าจะทำอะไรได้นะคะอีดอกก็ต้องตุยได้เหมือนกันเออ จะมาล่ามคนอื่นเขาจะมาจิกบีคนอื่นเขาไม่ได้นะเย็นโซ อุ้ยไม่ค่ะก็เธอเดินข้างบนแล้วหนึ่งความมั่นใจก็คือคลิปปะวะอ่าอีเทลอีเทลแม่แคนนะยังไงยังไงคะหล่อนออกมาจากป้อมดิออกมาดิ ออกมาสิ โอ้โห เอาแดงก่อนแล้วกันโนไบโอเอาแดงไปค่ะ อ่าไบโอไม่เอานะคะก็เทยลาดนะคะก็เทยหลอกค่ะเออไม่มีพูดว่าให้จริงนะคะ ยังไงคะยังไงคะป้อมนี้ต้องได้แล้วนะไบโอโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวแม่ดักอีเทลเองอีข้างหลังเนี่ยว้ายอีแก๊กมันมาเจ็บเจ็บคอมโบหนึ่งแบบเล็บจุบแบบเล็บจุบแบบเล็บจุบมีล้างค่ากดล้างให้ค่ะแบบหน้าด้านๆเลยก็เทยกดล้างแบบหน้าด้านๆเลยนี่สตัน ลด เอาอีกเอาอีกว้ายไข่มังกร วาย ไม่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 ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไวโอถอยถอยเถอะถอยเถอะอีดอกกูจะตายแล้วว้าย เจ็บมากนะคะแต่ว่าเออกระเทยก็คืออะไรเนี่ยที่ทาก็คือมีดงมีแดงมีฟ้าอะไรกันแบบฉ่ำเลยอีดอกป่าปะเนี่ย ซับหรือป่าเอาดีๆ อ่ะ เอออีตายสักทีสิ กระเทยอยากเกิดนะคะขอแบบขอเวทป่าเลยอีดอกรับบทเป็นป่าหนึ่งเออปัวปัวปัวอีด้วงอีด้วงสามปีกอีด้วงตายสิตายสักทีอีด้วงเอออ่ะได้เวลากลับบ้านค่ะเอาเลือดก่อนอีกหนึ่งแมตช์ เออตอนนี้สถานการณ์คือเกมเรานำมากนะคะสกอร์คือสิบแปดสองงงเอออีดอกทีมกูนึกว่าทีมชาติอีดอกฆ่ากันไม่ไหวแล้ว เอออีฝั่งนู้นก็คือยังไงคะแม่ มันจะฆ่าได้สองตัวเองเหรอเดี๋ยวยังไงคะอันดักรอคนล่างก่อนมันต้องมาแดงไหม ถ้าไม่มาแดงแม่เวทนะเออ เอาให้ไบโอไปอุ้ยมันรู้ตัวแล้วค่ะมันรู้ตัวแล้วมันเหรอมันเหรอกูฟิกเกอร์ปะวะหนึ่งว้ายเออตายไหมตายไหมได้ไหมไบโอลด ไปค่ะไปค่ะใกล้แล้ว game นี้เราใกล้จะมาถึงจุดจบแล้วว้ายใครโดนดึงผู้ชายกูโดนดึงแล้วมัน มึงอีเทลมันไม่เดินออกมาเลยอะ อีเทลไม่เอเวลี่เนี่ยตุยไปก่อนอีดอกหล่อนไปศพลายต่อไป เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก มันเหรอนี่นี่ดูดเหรอดูดดูดเก่งดูดเก่ง เอออีลูกช่างดูดนี่อีเทลอีเทลนี่ความมั่นของอีเทลเขาตุยไปเลยอีดอกใส่ชุดเขียวก็ตุยได้เหมือนกันเออ อ่าป้อมนี้ได้แล้วค่ะแตงโมแตงโมยิงไปเลยแตงโมแตงโมอามาเหรอนี่หัวใจคนลั่นเออโคโรนาคนว้ายถูกทาเมทีนะคะย้อนเวลาหนึ่ง เออไวโอเก็บได้ลดออกมาก็ตุยอีดอก ไม่มีสิทธิ์รอดนะคะเออยี่สิบสี่สองมึงเกินไปดอกกูว่าทีมนู้นมันก็คือไม่ได้เก่งอะไรแล้วเราก็ไม่ได้เก่งด้วยแหละกูว่าเออก็เธอโชคดีค่ะเออ ไงคะเออมาเหรอหล่อนมาอีกแล้วเหรอ เอฟ ซี จะหล่อนจะมาถ่ายรูปฉันเหรอ หล่อนจะมาถ่ายรูปฉันเหรอเออไม่ได้เด้อฉันไม่ให้ถ่ายรูปค่ะหล่อนต้องไปซื้อบัตรจับมือฉันก่อนนะอีเอนโซอีดอก ยังไงคะยังไงต่อคะเออได้เจาะเกาะเจาะใจมาแล้วมึงแรงมากคอมโบเดียวอีเทลตุยแน่ๆสำหรับซับอย่างกูเออกูจะฆ่านี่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 ตุยเลยว้ายไม่โดนค่ะล็อกมาเลยล็อกอีเทลล็อกอีเทลเอาอีแก๊กก่อนเดี๋ยวกันอุ้ยคมแรงมากหายไปเลยเออตีป้อมมันตีป้อมมันแม่นางโคโรนาเทวีชนะแล้วค่ะเออ เก๋ไม่ไหวหรือว่าอยากให้เล่นอะไรหรือว่าอยากจะให้เล่นตัวไหนก็อย่าลืมแนะนำกันเข้ามานะบ๊ายบาย